โอเคนะครับ นี่สินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นเบาะซิ่ง Dahon ครับ Ultra Light นะครับ Vacuum Saddle นะครับนะ Ultra Light นะครับ ผมพูดสั้นๆว่า Ultra Light แล้วกันอ่ะ มีแฟนๆเนี่ยนะครับถามกันเข้ามาว่าโอ้โหเบาะ Dahon เนี่ยที่เป็นแบบสไตล์ซิ่งๆเนี่ยไม่มีเลยเหรอ มีแต่เบาะสไตล์ comfort นะครับ นะมีแต่ สไตล์หนานุ่มนะฮะคือหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็แต่งรถซิ่งนะครับโอ้โหจะให้มาใส่เบาะหนานุ่มเนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันไม่ได้ มาแล้วนะครับตามคำเรียกร้องนะครับ เบาะซิ่ง Dahon นะฮะนี่เดี๋ยวดูด้าน top view ก่อนนะครับ ดู top view ก่อนนะฮะ สังเกตไหมครับว่าเนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะออกแบบมาเรียวเป็นพิเศษนะครับนะ เรียวเป็นพิเศษ เพราะว่าเวลาเรานั่งแล้วเราปั่นเนี่ยนะครับ ต้นขาเนี่ยนะครับจะได้ไม่เสียดสีกับตัวเบาะนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยใหญ่นะครับ ต้นขานะครับจะเสียดสีนะครับนะแล้วก็ร่องกลางนะครับนี่ร่องกลางตรงนี้นะครับ ร่องกลางอาจจะเป็นการนะครับ2อย่างนะครับคือ1เนี่ยนะครับไล่เบานะฮะ เป็นการไล่เบาให้กับตัวเบาะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าลดจุดกดทับ นะครับ ร่างกายของเราเนี่ยเวลาเรานั่งไปที่เบาะแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดกดทับอยู่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะครับ จะมีจุดกดทับเนี่ยนะครับ การที่เบาะเขาเว้นร่องกลางเนี่ยนะครับ ก็จะลดจุดกดทับนะครับ ไม่ให้ร่างกายเราชาได้นะครับนะเพราะจริงๆ แล้วการนั่งเบาะจักรยานจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่า sit bone ก็ตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับจะรองรับก้นของเรานะครับ เรียกว่า sit bone นะครับเป็นกระดูกก้นนั่นเองนะครับ sit ก็คือนั่งนะครับ bone ก็คือกระดูกนะครับ ก็จะนั่งอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับนะก็จะทำให้เป็นลดจุดกดทับได้แล้วก็เป็นทรงซิ่งด้วยนะครับ ตรงไหนปาดทิ้งได้ปาดหมดเลยนะครับ เพื่อการไล่เบานะฮะมาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเรียวนะฮะเรียวนะครับสปอร์ตนะครับ บางนะครับ บางแต่นุ่มนะฮะบางแต่นุ่มนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นเบาะนะครับ เบาะทรงซิ่งมาใหม่นะครับ จากแบรนด์ Dahon นะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็รางเบาะนะครับ เป็นรางมาตรฐานนะคุณผู้ชมนะครับ รางเบาะเป็นรางมาตรฐานนะครับ จักรยานนะครับ รางจักรยานได้ทุกประเภทเลยนะครับทรงสปอร์ตนะครับ ทรงซิ่งนะครับโอ้โหต้องบอกว่าใส่เข้าไปในรถจักรยานแล้วเนี่ยนะครับทำให้จักรยานของ แฟนๆเนี่ยนะครับซิ่งมากๆนะครับ แล้วก็ใส่ได้กับจักรยานทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ทุกขนาดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้จักรยานพับนะครับ จักรยาน อะไรก็ตามนะครับ เพราะว่ารางเบาะเนี่ยเป็นรางมาตรฐานนะครับ รางคู่ขนาดมาตรฐานนะครับ ใส่ได้เลยนะฮะแล้วก็ดูชิ้นงานแล้วเนี่ยนะครับ ดูการเข้างานต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าไร้ลูกแม็กแล้วนะครับ เบาะปัจจุบันเขาไม่ยิงแม็กกันแล้วนะครับ เขามีการเก็บงานแบบเนี้ยบแบบละเอียดมากๆเลยนะฮะ ไม่มีลูกแม็กแล้วนะครับ ในส่วนของน้ำหนักนะครับ ผมชั่งได้ประมาณ 369 กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ แต่ว่าในแพ็กเกจเนี่ยเขาบอกว่า 355 กรัมนะครับ ก็ตาชั่งอาจจะไม่ตรงกันนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าผมชั่งจริงก็ 368 กรัม 69 กรัมประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนะฮะ แต่ก็เบานะครับ ถือว่าเบามากๆแล้วนะครับนะ แล้วก็ไม่ได้บางเฉียบนะครับ จะมีเนื้อเบาะด้วยนะครับ มีเนื้อเบาะด้วยนะ ในส่วนของราคาครับหล่อเนี้ยบขนาดนี้นะครับ แบรนด์ดังขนาดนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ 890 บาทเท่านั้นเองครับ 890 บาท โอ้โห แล้วเบาะตัวนี้หล่อมากๆเลยนะครับ หล่อมากๆเลยนะครับ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ มาเอาใจสายซิ่งสายสปอร์ตมาแล้วนะครับนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเบาะซิ่งมาใหม่นะครับ จากแบรนด์ Dahon นะครับ สินค้าลิขสิทธิ์แท้จากโรงงาน Dahon นะฮะสินค้าลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ มาแบบนี้นะมีแพ็กเกจนะครับ แล้วก็เขาจะมีเครื่องมือด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ เขาจะมีเครื่องมือแถมมาให้ด้วยในถุงในซองนะฮะ นะครับ มีเครื่องมือแถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสำหรับเบาะรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นหอยโข่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสำหรับ หลักอาน Dahon ทั่วไปนะครับ ที่ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ใหญ่นะครับ